การรับจ้างเปิดบัญชีหรือการเปิดบัญชีม้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่หรือข่าวที่ออกมาก็บอกว่าการที่ไปเปิดบัญชีม้า หรือไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่ก็ยังมีคนเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเห็นแก่เงินเนี่ยแล้วไปเปิดบัญชีม้าแบบนี้ล่าสุดนี้นะครับก็มีการจับกุมนะครับจับหนุ่มเปิดบัญชีม้าให้แก๊งเงินกู้นอกระบบทำลุงติดหนี้เพื่อนจบชีวิตสลด สืบภาคสองนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรวบอีกหนุ่มเปิดบัญชีม้าให้แก๊งเงินกู้นอกระบบทำลุงติดหนี้เพื่อนฝ่า สองหมื่น บาทจนก่อเหตุสลดจากกรณีนายอัธวุฒิ ชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นผูกคอเสียชีวิตที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อกลางดึกวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนื่องจากเครียดที่กู้เงินผ่านแก๊งเงินกู้ออนไลน์แต่โดนให้โอนเงินก่อน จึงยืมเงินเพื่อนเพื่อโอนเงินสูญเงินไปรวม สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก บาทและไม่ได้รับเงินกู้ตามที่ตกลงกันไว้นั้น ล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก พลตำรวจตรีธีระชัยชำนาญหมอผบกสสพสองได้รับรายงานว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราได้จับกุมตัวเจ้าของบัญชีม้ารายที่สองคือนายธีรพัฒน์พิมพ์ประจวบตามหมายจับศาลจังหวัดฉะเชิงเทราในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมโดยสามารถจับกุมได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จากการซักถาซักถามผู้ต้องหารับว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าให้กับผู้อื่นผ่านโซเชียลมีเดียโดยได้ค่าตอบแทนบัญชีละ สี่ร้อย บาทอ้างว่าตนไม่รู้เป็นการหลอกลวงตน มี ผู้ถึงแก่ความตายเช่นเดียวกับผู้ที่ต้องหารายแรกเบื้องต้นตำรวจจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แปลงยาวดำเนินคดี แนวทางการสืบสวนคดีนี้พบว่าแก๊งเงินกู้ออนไลน์กลุ่มนี้จะให้ผู้กู้โอนเงินมาก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็จะออกอุบายว่าทำรายการไม่ถูกต้องให้โอนเงินมาอีกครั้งโดยบัญชีที่รับโอนเงินเป็นบัญชีม้าจำนวนมากที่ใช้ในการถ่ายเททรัพย์สินต่อไปหลายๆทอดเพื่อไม่ให้ถูกติดตามได้ตำรวจชุดสืบสวนจะเร่งติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องและตัวการใหญ่มาดำเนินคดีให้ได้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่าการเปิดบัญชีม้าหรือรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยผิดกฎหมาย แต่ก็ยังมีคนเห็นแก่เงินที่เปิดบัญชี แต่พอโดนจับก็อ้างว่าถูกตัวเองถูกหลอกลวงคงอ้างไม่ได้ เพราะตัวเองรับเงินค่าเปิดบัญชี เท่ากับตัวเองก็รู้อยู่ว่าตัวเองรับจ้างเปิดบัญชี แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามันไม่คุ้มกันหรอกครับ คุณไปรับจ้างเปิดบัญชีได้เงินเพียงเล็กๆน้อยๆแต่ผลสุดท้ายคุณถูกดำเนินคดีมันไม่คุ้มกันหรอกครับ ติดคุกติดตารางด้วยเงินค่าจ้างเพียงไม่กี่ร้อยบาท ฝากเอาไว้นะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ